ค่ะ วันนี้ดิฉันก็มาพูดถึงเกี่ยวกับปรัชญาพิพัฒนาการนิยม ปรัชญานี้ก็คือ จะมีแหล่งกำเนิดมาจากปรัชญาแม่บทนั่นก็คือปรัชญาปฏิบัตินิยมค่ะ จะมีความนิยมสูงสุดก็ต่อเมื่อจอห์นดิวอี้นะคะทำการทดลองนำแนวคิดนี้ไปทดลองและประยุกต์ใช้ในการศึกษาค่ะ โดยที่จะให้หนึ่งก็คือให้เด็กได้เรียนรู้ในบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้สองก็คือ เด็กได้รับอิสระในการริเริ่มความคิดและลงมือกระทำตามที่เด็กคิดค่ะสามก็คือเน้นความสำคัญของประชาธิปไตย จริยธรรม ศาสนา และศิลปะ และจอห์นดิวอี้นะคะก็ได้เสนอการเรียนการสอนแบบผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือกระทำค่ะ หรือที่เรียกว่า learning by doing ค่ะ